ขึ้นไปในเรื่องของการที่คุณต้อง สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับกับคนรอบข้างแล้วก็การเปิดเผยความเป็นจริงหรือการที่คุณ ปิดกั้นตัวเองเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณ ไม่ระมัดระวังนะบางทีไปจะพูดจะคุยกับอะไรใครก็ตามเนี่ยบางทีก็อย่าเปิดเผยตัวเองมากจนเกินไปก็ไม่ใช่ว่าคุณเองต้องปิดกั้นตัวเองไม่ใช่ว่าคุณเองต้องมีความลับคนอื่นจนเกินไปนะแต่บางครั้งการบอกอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือคนที่คุณไม่ได้ไว้ใจขนาดนั้นน่ะมันทำให้เหมือนเป็นสิ่งที่มันมาทำร้ายคุณภายหลังมากกว่าเออคนก็นำสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยนำไปทำต่อเออนำไปลอกในเรื่องของผลงานตัวคุณได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเพราะศัตรูมาคนที่คุณ ไว้ใจเขาเกินไปนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระอัตนศวรนะครับสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรคือการปรับตัวนะคือคือการคุณต้องดูว่าไม่ว่าความรักเป็นแบบไหนแบบใดเนี่ยก็ต้องดูที่เหมาะสม คนที่ศีลเสมอกันนะคนที่ ชอบคล้ายๆกันคนที่ถูกใจนะทุกอย่างไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะเป็นคู่ของคุณนะทุกๆอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตามความเข้าใจนะสิ่งที่ต้องระวังคือก็ระวังเรื่องการที่มันได้ความรักที่ไม่ถูกใจได้ความรักที่ไม่เหมาะไม่เหมาะสมจากการที่คุณก็ คิดจะคบไปคบเลยนะไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเนี่ยมันยิ่งทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตมันก็แย่หรือส่งผลต่อจิตใจตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ แนวทางที่หนึ่งนะครับไพ่ขึ้นเป็นหนุมานนะครับในเรื่องของครูบาอาจารย์นะครับบ่งบอกผ่านไพ่นะครับเป็นพระหนุมานหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเจอความรักมายากลำบากเจอความทุกข์มาอย่างไรก็ตามนะ หนุมานเนี่ยคือฆ่าไม่ตายนะเออนะเวลาจะไปสู้ไปรบเนี่ยแค่ลมพัดนะไปลูกมะพร้าวแค่ลมพัดเนี่ย ก็ฟื้นแล้วนะแล้วเนี่ยคุณอย่ายอมแพ้ความรักนะ จงตั้งใจนะตั้งมั่นนะใน ความดีเออตั้งมั่นในความรักเชื่อมั่นเออเชื่อมั่นในศรัทธาในความรักนะทุกๆอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้นะทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นจากใจตัวคุณทั้งนั้นเลยนะอยากมีความรักก็ปล่อยใจให้เป็นอิสรภาพนะครับ แนวทางที่สองนะครับให้ขึ้นเป็นพระอุปคุตนะครับคุณสามารถจะไปไหว้พระอุปคุตเพื่อขอพรในเรื่องของความรักให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้มีความสำเร็จนะให้สมหวังเนี่ยก็ไปไหว้ที่วัดพระอุปคุตที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะเพื่อจะหนุนนำให้คุณมีความสมหวังสมปรารถนาในเรื่องความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ให้ขึ้นเป็นครอบครัวนะครับอืมนะในเรื่องของใจนะเป็นหลักสำคัญมากๆนะไพ่ขึ้นสิ่งที่ต้องระวังคือระวังหลงลืมคนข้างหลังนะคนที่เป็นห่วงเป็นใยคุณนะก็คือทั้งพ่อทั้งแม่ก็เจ็บไปกับคุณด้วยนะเออบางทีเห็นคุณทุกข์คุณไม่สบายใจเงียบๆหายไปเนี่ยครอบครัวเป็นห่วงคุณอยู่นะแล้วเนี่ยเมื่อคุณทุกข์นะก็มีคนอื่นที่คอยเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่บนโลกใบนี้เพียงคนเดียว สักหน่อยนะเออมีคนหลายคนที่ก็เป็นห่วงเป็นใยคุณเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วเนี่ยในห้วงช่วงนี้ก็อย่าเอาแต่เก็บตัวเออก็ไปหาครอบครัวบ้างไปหาเพื่อนไปหาคนรอบข้างบ้างจะได้อย่างน้อยมันได้รับความสบายใจได้รับพลังใจจากคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูแนวทางแก้ไขปัญหาดีกว่านะจะทำอย่างไรให้ใจดีขึ้นดูสิ แนวทางที่หนึ่งนะครับไพ่คือเป็นองคุลิมานะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการให้อภัยตัวเองนะ ไม่ว่าคุณจะผิดพลาดไม่ว่าคุณจะอึดอัดเรื่องความรักมามากน้อยสักเพียงไรเนี่ยทุกๆอย่างนะมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะอย่าจงยึดติดกับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมอย่าจงยึดติดกับสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วนะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องมันจะเลวร้ายสักแค่ไหนก็ตามนะหัวใจของตัวคุณเนี่ยต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะครับ อย่างท้ายสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอินทร์นะพลังงานพระอินทร์เนี่ยนะส่งผลนะในเรื่องของพลังงานจิตใจตัวคุณต้องสร้างความเข้มแข็งให้มากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของพลังงานของจิตใจเนี่ยมันคือเรื่องของการสร้างความ เย็นสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจครูบาอาจารย์ บ่งบอกในเรื่องของการปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเจ้าชะตาอยู่แล้วนะครับดังนั้นคุณทำอะไรก็จะมีแต่ความโชคดีนะมีแต่ความที่ได้รับ ความสมหวังสมปรารถนานะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องพระอินทร์เนี่ยนะไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะขอคุณจะปรารถนาสิ่งไหนเนี่ยสมหวังอยู่แล้วในเรื่องของความรักนะครับดังนั้นครูบาอาจารย์หนุนนำช่วยเหลือด้วยเช่นกัน ไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของการไว้ใจนะซึ่งกันและกันในการที่จะอยู่ร่วมกันบางครั้งก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคือขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการ อยู่ร่วมกันนะมันก็ต้องเป็นที่ยอมรับของครอบครัวด้วยนะสิ่งที่ต้องระวังคือก็ต้องดูว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยคิดเห็นอย่างไรด้วยนะเออในเรื่องของความรักบางทีตอนนี้ถึงแม้ยังไม่ชัดเจนก็ตามก็ต้องดูว่าเอ้ยพ่อแม่คุณรู้จักพ่อแม่เขาหรือยัง แล้วเขารู้จักพ่อแม่คุณหรือยังเออก็ลองดูซิว่าลองเข้าหาลองหาโอกาสนะมันเริ่มทำให้ค่อยๆที่จะถูกการยอมรับในระดับครอบครัวก็ทำให้ความชัดเจนมันก็เป็นอีกขั้นอีกขั้นหนึ่งนะเออทำให้ความชัดเจนมันดีขึ้นจากการที่เขารู้สึกอุ่นใจว่าโอเคพ่อแม่เขาก็ยอมรับคุณนะเออพ่อแม่คุณก็ยอมรับเขานะมันก็ทำให้ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็ดึงดูดให้รักดีขึ้นแล้วก็ต้องไปถามดูให้ดีนะในเรื่องสิ่งที่ต้องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ แนวทางที่หนึ่งนะครับไพ่ขึ้นปีวอกนะครับ ในเรื่องของปีวอกผมบอกในเรื่องของการที่คุณเองอย่าไปยึดติดนะอย่ายึดติดกับเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปนะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะทุกอย่างให้คุณสนุกไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นสนุกกับคนรักความรักนะคนที่คุณคุยด้วยนะสนุกไปกับเขาคุยกับเขานะหาหนทางหาความสบายใจที่มันสร้างร่วมกันและสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่หนุนนำให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่มันเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แนวทางที่สองไพ่ขึ้นมงคลสมรสนะครับไพ่เนี่ย เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้เหมือนกันนะว่าความรักจริงๆแล้วสิ่งที่ไม่ชัดเจนนะตอนนี้มันเป็นการพิสูจน์ใจที่นำมาสู่ความชัดเจนมากขึ้นไพ่คือมงคลสมรสก็มีโอกาสที่จะเกิดความชัดเจนนั้นครูบาอาจารย์ก็เหมือนเผยพลังงานมาบอกเหมือนกันว่าเออคุณก็ไปต่อได้นะในเรื่องของความรักก็อย่าที่จะไม่มั่นใจอย่าที่ที่จะไม่มั่นคงนะคุณทำให้เต็มที่ก็เพียงพอและความรักก็จะเกิดความชัดเจนได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นอยุติธรรมนะครับเป็นการชั่งน้ำหนักนะชั่งน้ำหนักทางใจตัวคุณบางทีมันเข้าข้างตัวเองจนเกินไปเนี่ยมันก็มีผลต่อความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับในเรื่องอะไรในเรื่องของความลับใช่ไหมในเรื่องความลับที่มันเกิดขึ้นนี่แหละก็อย่ามัวแต่ชั่งใจมีอะไรก็เปิดเผยดีสุดนะบางทีคุณคิดเข้าข้างตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเออแล้วก็ดีขึ้นให้เวลาผ่านไปเดี๋ยวเขาก็คิดได้เองเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวคุยกันได้เองอะไรเงี้ยพอบางสิ่งบางอย่างมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วมันแก้ได้ยากนะมีอะไรก็พูดคุยในปัจจุบันดีกว่าเพราะว่าในปัจจุบันตัวเขาเนี่ยเขารอคอยจะคุยอยู่แล้วนะครับเขารอคอยที่จะเปิดเผยเขารอคอยที่จะให้คุณมาพูดมาคุยมาจัดการมาแก้ไขปัญหาอยู่แล้วนะก็มีการพูดคุยก็จะดีที่สุดนะครับ แนวทางที่หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นปีเถาะนะครับในเรื่องของ การใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยครูบาอาจารย์บอกว่าคุณจงเป็นคนที่เฝ้ามองดูนะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคู่คุณเยอะๆเขารู้สึกเป็นไงคุณรู้สึกแบบไรแล้วจะจัดการแบบไหนอย่าที่จะละเลยเรื่องของความรู้สึกเล็กน้อยให้กำลังใจเยอะๆเพื่อจะสร้างสานสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแนวทางที่สองไปขึ้นครอบครัวนะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะใครที่ศรัทธาพ่อแก่ฤาษีหรือฤาษีทั้งร้อยแปดตนให้คุณไปไหว้นะเออให้คุณ อธิษฐานนะกับพ่อแก่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับครูบาอาจารย์ให้หนุนนำนะชีวิตดีขึ้นความรักดีขึ้นครอบครัวดีขึ้นนะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้มันไปในทิศทางที่ดีนะเจอแต่สิ่งดีความรักที่จริงใจความรักที่มั่นคงนะพูดคุยกันรู้เรื่องนะไม่เป็นปัญหาไม่ใช้อารมณ์นั่นเองนะครับในวันนี้ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความตายนะครับในเรื่องของพลังงานจิตใจมันเป็นความกลัวนะกังวลว่าจะผิดพลาด กลัวว่าจะทำไม่ได้กลัวว่าจะ ถูก ดูถูก <laughs> ถูกดูแคลงนะถูกเอารัดเอาเปรียบนะเออมีคนดูถูกคุณเยอะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความอึดอัดที่คุณคิดขึ้นเอาเองนะแล้วเนี่ยต้องสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นดีกว่าเพื่อจะมีกำลังใจเพื่อจะให้สร้างความสำเร็จนะมัวแต่ไปคิดเยอะมากเกินไปก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นอันแบบทำอะไรแล้วอะเนาะเออสร้างความสบายใจแล้วลุยต่อทำต่อดีกว่าพิสูจน์ไปเลยว่าคุณทำได้หรือไม่ได้นะแต่สิ่งที่ทำได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องระวังไพ่ขึ้นเป็นฤาษีนะครับในเรื่องของความใจเย็นนะเออในเรื่องของความที่คุณเองต้องระวังเรื่องความใจร้อนด้วยนะบางทีใจร้อนเนี่ยตัดใจอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยมันทำให้เกิดความผิดพลาดทำอะไรด้วยความใจเย็นดีที่สุดทำด้วยสติปัญญาดีที่สุดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถผ่านพ้นไปได้นะสามารถขจัดปัดเป่าไปได้ด้วยช่วยกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นสิโรราบนะครับในเรื่องของธุรกิจจริงๆเนี่ยไพ่ ใบนี้บ่งบอกชัดเจนมากนะครับในเรื่องของ การทำการทำจริงแล้วอย่าไปคิดเยอะเกินไปอย่าแพนิคเกินไปนะมัน มันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้นะไพ่ขึ้นสิโรราบคือเนี่ยเราสามารถคุมเสือได้เลยนะจริงๆทุกอย่างปัญหาที่เกิดนะด้วยความรู้ความสามารถตัวคุณนะมีความเก่งมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้วนะสามารถผ่านพ้นสามารถทำได้อยู่แล้วไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างทำได้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์นะครับอืมดีมากนะเพราะว่าการที่คุณไป เอ่อขอพรนะกับ ท้าววิรูปักษ์หรือขอพรที่เกี่ยวกับพญานาคนะจะหนุนนำเลยแหละในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการเงินหากในช่วงนี้นะทรัพย์คุณค่อนข้างจางเหลือเกินนะเออมันไม่ค่อยมีมาเหลือเกินนะก็ขอทรัพย์จากพญานาคนี่แหละนะขอทรัพย์จากขอบารมีจากองค์พญานาคเพื่อหนุนนำให้คุณมีความสำเร็จมีเงินมีทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภมากขึ้นนะคุณสามารถที่จะไปขอพรท้าววิรูปักษ์เนี่ยคุณจะไปศาลหลักเมืองก็ได้นะเออลองหัน ไปทางทิศตะวันตกนะจะมีรูปท้าววิรูปักษ์อยู่นะถ้าคุณไปที่กรุงเทพเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะก็จะมีภาพมีรูปเลยนะท้าววิรูปักษ์แล้วก็ ให้คุณอธิษฐานนะขอเงินขอทรัพย์ขอเงินขอทองขอโชคขอลาภไปไหนก็ขอให้มีแต่คนเมตตานะท่านช่วยได้นะครับ แนวทางที่สองไพ่ขึ้นในเรื่องของปีฉลูนะครับการใช้คำพูดการใช้การเจรจาในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินการหยิบยืมเงินการขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะก็จะช่วยได้นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินในหุ้นนี้ครูบาอาจารย์บอกว่าจะผ่านพ้นไปดีด้วยการใช้คำพูดการใช้วาจาการใช้ปากนี่แหละเพื่อจะให้ทุกๆอย่างมันผ่านพ้นไปได้ดีหรือขอคำปรึกษาก็ได้ไม่จำเป็นไปขอยืมหรอกไปขอคำปรึกษาว่าทำยังไงดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณอยู่แล้วนะครับ